สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน บ่ายๆแบบนี้มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ ผมเคียงเอกพลเจ้าหน้าที่ฝ่ายกลยุทธ์บริษัทออสซิลิส เหมือนเช่นทุกครั้งนะครับผมก็จะมาช่วยวิเคราะห์วางแผนจุดซื้อจุดขาย ที่จะทำกำไรทองคำช่วงบ่ายแบบนี้นะครับ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 7 ตุลาคม 2564 ครับราคาทองคำนะครับช่วงบ่ายนี้นะครับมีการปรับตัวขึ้นมาเทส บริเวณแนวต้านที่ 1,765 เหรียญนะครับ ซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม ก่อนอื่นเลยเรามาดูกันที่ราคาสมาคมกันก่อนนะครับ ราคาสมาคมนะครับมีการประกาศ 3 ครั้งนะครับผม ล่าสุดคือตอนบ่ายโมง 25 นาทีครับ ทองคำแท่ง 96.5 ครับ ขายออกจะอยู่ที่ 28,200 บาทครับ รับซื้อจะอยู่ที่ 28,100 บาทนะครับ ทองคำรูปพรรณครับ ขายออก 28,700 ครับ รับซื้อจะอยู่ที่ 27,591 ครับ ก็โดยรวมแล้วก็คือปรับไปเท่ากับราคาเปิดมาเลยนะครับ สำหรับกองทุน SPDR ครับ มาดูในส่วนของราคาเรียลไทม์ออสซิลิสกันบ้างครับ ราคาเรียลไทม์ออสซิลิสนะครับ ออสซิลิสเรา 96.5 ครับรับซื้อจะอยู่ที่ 28,123 ครับ ขายออกจะอยู่ที่ 28,163 ครับสำหรับราคาเรียลไทม์ออสซิลิสครับ กองทุนรายใหญ่ล่ะ กองทุน SPDR นะครับผม วันนี้นะครับก็ยังคงถือครองล่าสุดอยู่ที่ 986.54 ตันครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับกองทุน SPDR ก็ ตั้งแต่เดือนกันยายนมาก็กองทุน SPDR ยังไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับ มาดูในส่วนของ ตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญนะครับในค่ำคืนนี้กันบ้างนะครับว่าจะมีตัวเลขอะไรที่เราจะต้องจับตามองกันบ้างนะครับ ตามเวลาบ้านเราครับเริ่มกันเลยนะครับผมที่ตอน 1 ทุ่มครึ่งนะครับผม ก็จะมีในส่วนของจำนวนคนที่ขอยื่นรับสวัสดิการการว่างงานนะครับอันนี้คนว่างงานนะครับ ตัวเลขที่คาดการณ์นะครับจะอยู่ที่ 350,000 ตำแหน่งนะครับผม กับตัวเลขครั้งก่อนนะครับจะอยู่ที่ 362,000 ตำแหน่งนะครับ ก็ตัวเลขคาดการณ์นะครับออกมาน้อยกว่า ที่ประกาศครั้งก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะส่งผลกดดัน ต่อราคาทองคำนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ ที่จะต้องติดตามก็เลยเป็นข่าวของทางคุณโจไบเดนแล้วก็คุณเจเน็ตเยเลนนะครับผม เกี่ยวกับการเพิ่มเพดานหนี้นะครับในวันที่ 16 ตุลาคมนี้ ว่าจะมีการหารือกับทางรัฐบาลนะครับ ว่าอาจจะมีการปรับเพิ่มเพดานหนี้นะครับผม อันนี้ก็จะส่งผลที่ดีนะครับต่อราคาทองคำนะครับ แต่ไฮไลท์ที่สำคัญเลยนี่ครับ วันพรุ่งนี้ครับ ตอนทุ่มครึ่งครับ ข่าวแดงๆเลยนะครับผมหลักๆเลยก็คือ ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับผม อันนี้ครับที่เราจะต้องมาจับตาดูเพราะว่าน่าจะส่งผล ทำให้ราคาทองคำอาจจะมีการแกว่งตัวรุนแรงในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ เรามาดูในส่วนของ Dollar Index สหรัฐกันบ้างนะครับ Dollar Index สหรัฐนะครับผม ก็มีการ อ่อนค่าลงมาจากเมื่อเช้านะครับนิดหน่อยนะครับผมแต่โดยรวมแล้วก็ ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่นะครับยังมีโอกาสที่จะปรับตัว แข็งค่าขึ้นนะครับ สำหรับ Dollar Index ครับปัจจุบันจะอยู่ที่ 94.16 จุดนะครับผม อันนี้แหละครับก็จะเป็น ในส่วนของที่กดดันราคาทองคำอยู่นะครับผม แต่หลักๆตอนนี้นะครับที่ นักลงทุนส่วนใหญ่ที่หันมาดูกันก็คือจะเป็นในส่วนของ ผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ10 ปีนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของค่าเงินบาทกันบ้างครับผม ค่าเงินบาทนะครับโอ้โห เหมือนเดิมครับ ยังคงปรับตัวอ่อนค่าอยู่นะครับสำหรับค่าเงินบาท แต่เริ่มมีการแข็งค่าขึ้นมาจากราคาเปิดเมื่อเช้านะครับ จากราคาเปิดเมื่อเช้านะครับที่ 33.82 นะครับตอนนี้ก็มีการ ปรับตัวแข็งค่าขึ้นมานะครับจะอยู่ที่ 33.75 นะครับผม สำหรับเงินบาท ทีนี้เรามาดูในส่วนของ ปัจจัยทางด้านเทคนิคกันบ้างครับ ปัจจัยทางด้านเทคนิคนะครับ จากกราฟ Time Frame ราย 4 ชั่วโมงนะครับผม ราคาทองคำนะครับ ก็ช่วงเช้านะ ระหว่างวันเนี่ยวิ่งอยู่ในกรอบนะครับบริเวณ 1,754 เหรียญถึง 1,766 เหรียญนะครับ ล่าสุดมีการทะลุแนวต้านนะครับที่บริเวณ 1,765 เหรียญนะครับที่ราคา ไปชนแนวต้านแล้วก็มีการย่อตัวลงมาบ่อยๆนะครับผม ก็ เบื้องต้นนะครับในหลายๆวันที่ผ่านมาเนี่ยราคาก็จะยังคงวิ่งอยู่ในกรอบนะครับสังเกตเห็นไหมครับ วิ่งอยู่ในกรอบบริเวณนี้นะครับ เนี่ย 1,745 เหรียญถึง 1,770 เหรียญนะครับ ลักษณะเนี้ย แต่ เมื่อสักพักเนี่ยนะครับผมมีสัญญาณ bullish engulfing เข้ามานะครับ เกิดเป็นแท่งเทียนนะครับผม bullish ขึ้นมานะครับเป็นแท่งนี้สีเขียวนี้นะครับผม แต่ก็ยังขาดทิศทางที่ชัดเจนนะครับ ลักษณะนี้ก็คือเป็นในส่วนของราคาที่รอข่าวสำคัญสำคัญนะครับก็จะวิ่งอย่างนี้แหละครับผมก็คือ เป็นการ เช้าบ่ายมาราคาก็จะมีการปรับตัวย่อลงมาก่อน ช่วงดึกๆก็จะมีการปรับตัวขึ้นนะครับ ลักษณะ rebound นะครับผม ทีนี้ก็คาดการณ์นะครับว่าราคาวันนี้นะครับก็อาจจะเป็นอย่าง เหมือนช่วงต้นสัปดาห์นะครับผม ก็คือยังคงวิ่งอยู่ในกรอบนะครับ 1,745 เหรียญ 1,770 เหรียญ ก็คงต้องรอดูกันไปก่อนอีกทีหนึ่งแนะนำว่า รอดูข่าวพรุ่งนี้ก็ได้ครับ สัญญาณ RSI นะครับใน Time Frame ราย 4 ชั่วโมงนะครับ มีการกระดกหัวขึ้นนะครับก็บ่งบอกว่า ราคาอาจจะมีการ ดีดตัวขึ้นนะครับผม อาจจะเป็นการ rebound สั้นๆนะครับ ซึ่งแนวรับนะครับที่แนะนำเลยก็คือนี่ครับ 1,745 เหรียญ นะครับผมก็คิดเป็นเงินบาทคร่าวๆอันนี้ผมคิดที่ค่าเงินบาท ล่าสุดนะครับตอนประมาณสักบ่าย 3 โมงนะครับ 33.74 สตางค์นะครับ ก็จะอยู่ที่ 27,860 บาทนะครับ กับอีกแนวรับหนึ่งนะครับ 1,735 นะครับ ก็จะอยู่ที่ 27,700 บาทนะครับผม แนวต้านครับเช่นกันครับ 1,770 เหรียญที่ราคาเคยทำไฮไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ก็คิดเป็นเงินบาทก็จะอยู่ที่ 28,200 ครับ กับอีกแนวต้านหนึ่งก็คือ 1,778 เหรียญนะครับ เงินบาทก็ 28,320 ครับผม นั่นแหละครับ ก็ สรุปสั้นๆเลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับผมที่ รอซื้ออยู่ก็แนะนำเลยครับให้มาซื้อที่บริเวณแนวรับนี้นะครับผม อย่าไปไล่ซื้ออย่าเพิ่งไปไล่ซื้อราคานะครับ อาจจะมี กลัวว่าเดี๋ยวจะติดดอยกัน เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีตัวเลขสำคัญก็คือในส่วนของตัวเลข นอนฟาร์มนะครับผม แล้วก็แนะนำเลยนะครับว่า เล่นในกรอบแคบๆนะครับ อยู่บริเวณนี้แหละครับ 1,745 ถึง 1,770 ครับ ราคาย่อลงมาก็ เข้าซื้อทำกำไร ตรงนี้นะครับ ราคา rebound กลับ ก็ขายครับ รอข่าวอีกที พรุ่งนี้ก็ได้ครับผม ค่อยๆนะเสี่ยงให้น้อยที่สุดจะเป็นการดีครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับ ที่สนใจที่จะเปิดบัญชีกับทางออสซิลิสนะครับ ก็สามารถดูรายละเอียดที่ใต้คลิปเลยนะครับ หรือว่ามีข้อเสนอแนะนำกับทางทีมงานนะครับ ว่าให้เพิ่มหรือว่าอยากให้เน้นที่ประเด็นไหน หรือแก้ไขในจุดไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับทางทีมงานได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับทำกำไรได้นะครับผม สวัสดีครับ